ดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะวันนี้เสือ
ใหม่นะฮะผมนะฮะชอบเดียวๆก็ มีทั้ง
พาไปก็แจกน้ำเหมือนเดิมนะคะ
เก๊กฮวยนะฮะแล้วก็มีทั้งน้ำผึ้งอัญชันนะฮะ
นี่น้ำเก๊กฮวย
โอ้ตอนนี้นะฮะเริ่มมีน้องน้ำผึ้งมาตอมน้ำผึ้งแล้วนะฮะ
ย่าหนิงจะไปไหนคะ
ทางหมาหาทางไปอยู่นี่
ไปทางเรือ
ไปบ้านสายบุญไหม
โอ้ยบ้านสายบุญครับ มัน
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาน้ำไปยังไงแต่เราไม่รู้จะไปยังไงนั่นเนี่ย
เออ แม่หนูยังไม่ย่าหนูยังไม่เคยไปบ้านสายบุญเลย
ไม่เคยไปบอก
เออ
ย่าไปไหม
เดี๋ยวเราจะบรรจุขวดด้วยนะฮะ
เอาน้ำไปให้เพิ่นน้ำ
ก็ไปมาหลายทีแล้วก็ไปมาหลายครั้งแล้ว
ไปไหมอ่ะ หนูบ่มีรถ
ไปมาหลายครั้งแล้ว
เดี๋ยวให้พ่อพาไปก็ได้
ตักเลยครับตักเลยฮะย่าหนิงตักเลยครับนะแล้วก็พี่เสือจะบรรจุขวดไปด้วยนะฮะไปให้ที่บ้านสาย
แน่
แม่ดาขอหนึ่งแก้วเดี๋ยวเสือพาไป เอาน้ำเก๊กฮวยแหละค่ะ
ไปหลายทีแล้วบ้านสายบุญน่ะ
แล้วจะไปไหนจะไปหาหอยหาปลาบ่
จังหวะค่อยจักจะไปทางไหนค่อยฮ้อน
ไปเรานั่งเรือไปเก็บดอกบัวกันไป
ร้อนจังไม่รู้จะไปทางไหนตรงนี้มันร้อนรู้ไหม
ร้อนจะไม่ลงทุนมันก็ไม่ได้
เออลงอะไรมันร้อน
ก็ไปซ่อนแล้วร้อนน่ะมันต้องอุ้ยเย็นเถอะ
อ๋อไปลอยน้ำบ่
ไปซ่อนบ่
ฮะ
เออดีเนาะ
โอ้ยได้กิน
อุ้ยฝนจะตก
เสียงอะไรก็ว่า
ฝนจะตกแล้ว
โอ้เสียงอะไรค่อยไปมาแล้วได้เต็มกระปุงกระยัง
โอ้
ได้เต็มกระบุงกระหยังบ่มือนี่นะ
โอ้ยเลย น้องเลย
ค่อยกระซ่าอันเด้อเอามาได้หอยขมหอยแล้วก็นวดใหญ่
อุ้ย ขอโทษค่ะ หอยขมหอยปังบ่
หอยปังหอยขม
ไปมาแล้วบอกเมื่อเช้านี่นะ
ไม่ได้ไปเมื่อเช้านี้
ไปเมื่อวานนี้ นี่ไปมาแล้วนะคะ
ไปตักหน่อย
เสียงหึมหึมไม่ได้ยินบ่
ฮะ
ไปตักหน่อยลุ่งลุ่งก็ช่างถ้าอยากไปไปโลด
เพราะเราไปลกไพ่นะแบบนี้เถอะ
เดี๋ยวเสือไปเดี๋ยวเสือตักให้
โอ้ยอย่าไปซ้ายเฉือ เขาทำมันนั้นอยู่
เสียงฟ้าร้องคลื่นคลื่น แล้วน้ำแข็งกี่บาท
เอาโลดน้ำแข็ง พอแล้ว
น้ำแข็ง2 บาท
เอาน้ำอะไรอย่าง
น้ำอีหยังก็เอาไปโลดเอามันหมดนั่นแหละ
นั่น
แม่ดาขอหน่อยเด้อแก้วหนึ่งเด้อจ้า
เอาผสมผสานไปหมด กินให้มันหมดนี่
อ่ะผสมก็ผสม
อันนี้นะน้ำกระเจี๊ยบก่อน
น้ำกระเจี๊ยบ
นะ
แม่จะเอาดอกกระเจี๊ยบยอมก่อน
น้ำผึ้งอัญชัน
จันยาฝากมาแล้ว
ของแม่ดานะฮะ
ค่ะ
ไม่รู้อยู่ตรงไหนจะได้ไปค้นหาก่อน
นี่นะคะเสือก็แจกน้ำทุกวันเนาะ
เพราะว่าหัวขาวอีกแล้ว
เออเดี๋ยวแม่ดาก็จะย้อมเหมือนกันเอ้ยไม่ผสม
หัวขาวอีกแล้ว
ยอมดอกอัญชันนะโอ้ย
นะคะไม่ผสม
แม่เนี่ยเห็นไหมหนูอะ
ดำเด็ดสวย
เต็มเลยหนู
เอาละถึงว่าเสือซื้อตรงไหนนะ ดอกอัญชันนะมันสีดำดำสีม่วง
ไปสั่ง
นะคุณแม่ฝากช่องให้คุณชมพู่
ตำบักหุ่งบอก
USA หน่อย
ไปสั่งก่อนค่ะเดี๋ยวจะไปแวะ
ผักสะอมเหี่ยวแล้วค่ะตากแดด
ให้มันดำอยู่หันละเดี๋ยวเสือไปกินกับตำบักหุ่ง
ให้มันดำอยู่หัน อ๋อแม่ผู้ใหญ่ก็จะไปกินตำบักหุ่ง
เดี๋ยวนะเขาโทรไป
จ้าแม่ผู้ใหญ่ลงไลฟ์แล้วบอก
ลงแล้วค่ะที่บ้าน
อ๋อ
ไม่ได้เอานานนะ
สวัสดีค่ะลุงจิม คือนางแบบนั้นย่านเขาไปนางน้ำบอกคือเห็นแบบนั้น
อ๋อตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนี่
ลุงจิมเอาอยู่บ่อน้ำนี่
ทำงานอยู่บ่ครับ
เอาละมีแล้วจ้า
มีแล้วจ้า
ทำงานข้างนอก
ลุงจิมนะคะ ดูนั่ง
อย่าเขาเฮาห้องเอ
โอ้หนักข้างนอกนี่นะ
ดูนั่งกลัวคนอื่นเข้าไปนั่งห้องแอร์เย็นๆเลย
โอ้ยไม่ได้เอาคลิปนี้เนาะยังคนเฮาห้อง เอาพอดีลมตู่
ดูลุงจิม ดูลุงจิมนะคะ
แม่เขาเอาข้าวไปให้แล้วใช่ไหมแม่
ไม่ค่อย
ให้แม่เหรอ
ไม่
บ้า ผมให้ป้าซอทำให้ให้เอาไปให้สองกล่อง
อันนี้ก็จะเป็นช่างดำค่ะ
หรือว่าแม่ผู้ใหญ่ยังไม่ดูบ่
ช่างดำก็จะนั่งไลฟ์สดอยู่นี่นะคะ
ว่า
ก็ตอบว่าไม่แล้วเนาะเขายังไม่ได้เบิ่งผือ
โอ้อืดเบิดละดอก บ่ให้เจ้าสองกล่องเลยเป็นเรื่อง
โอ้ยหนูไม่ได้ว่าขนาดนั้นหรอก
เป็นเรื่องนะผม
เนาะ
จ้า
<laughs>
นี่นะคะแม่ผู้ใหญ่ก็นั่งสบายๆดื่มน้ำเย็นๆเนาะ
สบายสบายค่ะ คนป่วนก็สบายสบายค่ะไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ ยิ่งเข้ามาป่นเยอะๆเราก็ยิ่งได้เยอะเนาะขอบคุณค่ะ
ชอบมากแม่ผู้ใหญ่ชอบ
เข้ามาช่องแม่ดาเนี่ยเด้อ
แม่ดาก็อยากจะให้คนป่วนอยู่บ่
ไม่อยากให้ป่วนอยากให้เข้ามา
อ๋อค่ะต้องป่วนนะคะ ถึงคนจะเยอะ
อ๋อได้ค่ะ
เสือประกาศหาน้อง
เดี๋ยวแม่ดาจะพาขึ้นเขา
อ๋อพาขึ้นเขาหาเห็ดออกแล้วบอก
เสือประกาศหาน้อง
อย่างได้ดอกหนึ่ง
โอ้เห็ดอะไรจ๊ะ
เห็ดบอก
เห็ดเพาะบอก
อืม
โอ้น่าจะเยอะนะคะ ปีนี้ถ้าแม่ดาได้หนึ่งดอกแล้วก็คงจะไป
ได้หนึ่งดอกแล้วค่ะ
ลุงจิม มันจอมเพอ
ลอง
ในฝันเขาบอกว่าประกาศ
ลองไปเจาะเบิ้งมื้อเช้านี่นะได้ดอกหนึ่งดอกใหญ่ใหญ่ได้
ป้าคำใส
โอ้
อืม
ยาดอกเล่ามาแล้วก็ไปให้บุคคลพิเศษนั่นไม่ได้
ถ้าอีฝนตก ถ้าฝนตกนี่มันคือลงอะไรอยู่เดี๋ยวเนาะ
จ้าออนไลน์อีหลีแม่เมียก็ละไป
อืมนั่นละ
หาเห็ดอยู่นี่นี่
ถ้ารอฝนตกก่อนรอฝนตกก่อน
ฝนตกแรงก็ออก
ได้เห็นมาปั๊บแล้วไปห้องอื่นแล้ว
ไปบอกว่าวันช้างดำ
แล้วลุงจิม
ไปยามเลิก
ลุงจิมสั่งไว้สิเดี๋ยวแม่ดาจะเอามาให้ลุงจิมก่อนเลย
ตอนเสาร์
เพื่อสั่งหยังยาก
เสาร์หรือเสาร์น่ะ
ค่ะ ถ้าได้เห็นมาเดี๋ยวแม่ดาจะมาบอกลุงจิมมี่คนแรกเลยเด้อ
ตี 5 ตี 5 บ่
พัด
อืมให้มันออกได้
ทนาย
นี่มันนอนอยู่ไอ้หลังคองู
นิทัศน์
นี่นะคะ
เลยเนาะมันบ่แล้ว
แล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่ง
ร้านป้าคำใสค่ะ
ใส่เสื้อสีขาว ใส่ผ้าถุงสีดำป้าคำใสก็ใส่สีขาว
ลูก
แล้วก็ผ้าถุงสีดำ
อืม
แล้วก็ลุงพลก็ใส่เสื้อสีขาว
อืม
กางเกงสีดำ
อืม
ปู่ปริจิตก็ใส่เสื้อสีขาว
อืม
แล้วก็ใส่กางเกงสีดำ แล้วก็มีทนายด้วยแล้วก็มีผู้หญิงคนนั้นด้วย ให้เขาโทรมา หาป้าคำใสเดี๋ยวนี้
อืม
วันไหนคะ นานแล้วบอก
ไม่นาน
กี่วันที่ฝัน
ถ้าไม่ใช่เมื่อวานนี้ก็เมื่อก่อน
อืม
เขาโทรมาหาอุ้ยเมื่อวานนี้แหละป้ายังร้องไห้เลย
อืม
ป้าก็ไม่ ลืมคลิปนะลืมมันเมมไม่เป็น ร้องไห้เลย
อื
เออ ให้เขาโทรมาหน่อย
เบอร์โทรยังไม่บอกเลยรอฟังอยู่เนี่ย
ร้องไห้เรื่องอะไรนะสาว
เขาก็ไลฟ์ไปแล้ว
นะสาวร้องไห้เรื่องอะไรแม่ดายังไม่รู้เรื่อง
มันในเรื่องอดีตเยอะแยะอย่าพูดเดี๋ยวมันเป็นดราม่าเดี๋ยวก็ว่าเราบ้าอีก
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ ไม่ต้องพูดเนาะ
ไม่ต้องพูดเก็บไว้ก่อน
ค่ะ
สวัสดีคุณนัน Channel นะครับส่งหัวใจส่งดอกกุหลาบ
ไปดูค่ะว่ามีอะไร
แม่ดาได้น้ำหวานแล้วเหรอคะ
คะ
ได้น้ำหวานแล้วบ่
ได้แล้วค่ะนี่ค่ะ
ได้อะไรมาขายคะวันนี้
ได้ผักหวานค่ะ
ได้ผักหวานเหรอคะ
ไปหาเห็ดแต่เห็ดยังไม่เกิดค่ะ
ผักหวานแก่ไหม
ผักหวานสวยค่ะ
ผักหวานสวยเหรอคะเดี๋ยวไปดูนะคะ
ค่ะสวยค่ะ โอ้โหดู มีแม่ค้ามาอีกแล้ว ได้เพลอหมดนี้น่ะ กล้วยคือเก่าบ่ เออกล้วยงามอยู่เด้นั่นน่ะ เอาไปขายว่าง
กล้วยก็เอา
ว่างนี่ก็ได้นี่
แม่จอมอยู่
ได้กล้วยได้ผักหวานสวยคือเก่า
โอ้ย แสง
ไปเอาไม่รู้น้ำเก๊กฮวย
โอ้
นั่น กล้วยน้ำว้านี่สวยอยู่
เอาไว้กินเองตัวนั้นยังไม่ได้จับ
ชอบแบงค์เอาไว้ทุกที่ไปต้นก็ลืมไม่ใช่แบงค์ก็คือเดียว
นี่นะคะผักหวานแม่ดาค่ะ ผักหวานแม่ดาก็จะแม่ผู้ใหญ่เอาไปแล้ว2 กิโลเนาะวันนี้น่ะ ก็เหลืออยู่ถุงละ30 บาทค่ะเหลืออยู่3 ถุงนะคะ นี่ค่ะ ถุงละ30 บาทนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีกล้วยนะคะกล้วยแม่ดาค่ะ ขายไม่แพงค่ะขายแค่เครือหนึ่ง ทั้งเครือนี่ค่ะ50 บาทนะคะ อันนี้60ค่ะอันนี้50นะคะ กล้วยมี2 เครือค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ดากกอก ด้วยนะคะ